ครับวันนี้เรามาทดสอบลำโพงระหว่างตัว realme 8 5G แล้วก็ realme 8 กันนะครับ
You were the shadow to my light. You were the shadow to my light. Did you feel us? You feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now?
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car.
Alive. Where are you now?
I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car. 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop. 4 years no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar. And I can't stop. No, I can't stop.
Fish boy from the TV?
It's Fish Man.
Buddy, you that fish boy from the TV?
It's Fish Man.
My son, you could unite our worlds one day. The land and the sea. My son, you could unite our worlds one day. The land and the sea.
I'm not a king.
The world needs something more.
I'm not a king.
The world needs something more. A hero.
Aquaman.
A hero.
Aquaman. Rated PG-13. See the extended video on YouTube now. Rated PG-13. See the extended video on YouTube now.
ก็จบแล้วครับในการทดสอบลำโพงทั้ง 2 รุ่นระหว่างทาง realme 8 5G รุ่นล่าสุดแล้วก็ รุ่นน้อง realme 8 นะครับ ก็ต้องบอกว่า 2 รุ่นนี้มันมีราคาที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันรวมถึงในเรื่องของสเปคการใช้งานต่างๆด้วย แต่ทั้ง 2 รุ่นนี้ก็จะมีความโดดเด่นทั้งเรื่องของการรองรับ 5G กล้องต่างๆที่แตกต่างกันไปด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของลำโพงนั้นก็เป็นลำโพงเดี่ยวด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไม่มีลำโพงคู่ในทั้ง 2 รุ่นนี้แต่อย่างใด ส่วนเรื่องของเสียงนั้นเรียกได้ว่ามีความใกล้เคียงและก็สูสีกันมาก ตอนแรกคิดว่าจะใช้ลำโพงตัวเดียวกัน แต่เมื่อมาทดสอบแบบนี้ก็ต้องบอกว่า ลำโพงทั้ง 2 รุ่นนั้นมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ทางด้าน realme 8 5G นั้นแอบทำได้ดีกว่าในเรื่องของความดัง ความกังวานของเสียงรวมถึงความชัดความเคลียร์ของเสียงนะครับ ส่วนทาง realme 8 นั้นก็ต้องบอกว่าเสียงค่อนข้าง drop กว่าเล็กน้อยละกัน ทำให้เรื่องของเสียงภาพรวมนั้น realme 8 5G โดดเด่นกว่า แต่ก็น่าเสียดายว่าไม่มีลำโพงคู่ใส่เข้ามาให้ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ แต่ถ้าใครในเรื่องของความดังความใสความชัดเจน realme 8 5G ทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลย ส่วนของทาง realme 8 เองก็ต้องบอกว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งใกล้เคียงกับรุ่น 7 ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ได้หนีกันมากนะ แต่ทาง realme 8 5G นั้นจะโดดเด่นในเรื่องของความดังที่มากกว่าเล็กน้อยนั่นเอง ก็เป็นวันนี้แล้วกันนะครับในการทดสอบลำโพงทั้ง2รุ่นนะครับผมสำหรับวันนี้ Admin Nineztr ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ